เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายนครับ วันนี้ครับวันสงกรานต์ครับก็สุขสันต์วันสงกรานต์ครับทุกคนครับ วันนี้เราก็ยังมีฟุตบอลให้ได้รับได้ลุ้นครับ วันนี้ก็ 7 คู่เบาๆไปครับ วันนี้เมื่อวานหลังจากที่จัดไป 9 คู่ครับ วันนี้ก็มีคู่ที่น่าสนใจหลายๆ คู่เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลครับจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ในกัลโช่ซีเรียอาก็กำลังขับเคี่ยวเลยครับ ถือว่าได้ลุ้นครับวันนี้ครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับ คู่แรกแมนซิตี้เจอกับคริสตัลพาเลซคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง 3 ลูกสุดท้ายจบ 5-2 ครับกินเต็มๆครับสกอร์สูงคู่นี้ คู่ที่ 2เลเวอร์คูเซ่นเจอกับยูเนียนเบอร์ลินคู่นี้ให้ไปสูงครับจบ 0-0 ครับโอ้โหโอกาสอย่างเยอะไม่ยิงกันเฉยเลยคู่นี้เสียไปครับคู่ที่ 3 มึนเช่นกัดบัตรเจอกับไฟบวกคู่นี้ต่อมึนเช่นกัดบัตรเจ้าบ้านปอปาครับเกมสูสีดูดีกันมาอยู่ดีๆครับท้ายเกมอีกแล้วครับไฟบวกมายิงได้เสียไปครับแพ้ไป1ประตูต่อ2มึนเช่นกัดบัตรคู่ที่ 4 โบคุมเจอกับเอาบวกคู่นี้ให้รองเอาบวกที่ราคาปอปาครับสุดท้ายเอาบวก บุกไปชนะได้ 2-1 รองปอปากินเต็มครับคู่ที่5โฮสไตน์คิวเจอกับซังเปาลีครับเอาอีกแล้วครับคู่นี้เสมอกันมา 1-1 ครับจะได้เงินอยู่แล้วครับซังเปาลียิงนาทีบาปอีกแล้วครับโอ้โหทำให้แพ้ไปครับโฮสไตน์คิว1ประตูต่อ2เสียไปครับ คู่ที่ 6 ครับเซาท์แฮมป์ตันเจอกับแอสตันวิลล่าคู่นี้ให้ต่อแอสตันวิลล่าทีมเยือนที่ราคา 1 ลูกสุดท้ายเซาท์แฮมป์ตัน แพ้ไป0ประตูต่อ3ต่อแอสตันวิลล่ากินเต็มครับ คู่ที่ 7 ครับไบรตันเจอกับเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้ให้ต่อไบรตันเจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งครับไบรตันนำก่อน 2 ครั้ง 2 ครั้งครับแต่ ลูกกินเต็มไม่มาครับสุดท้ายแล้วเสมอ 2-2 ครับโอ้โหเหลือจะเชื่อครับเลสเตอร์อย่างห่วยครับแต่ไบรตันทำอะไรไม่ได้ครับเสียไปครับคู่นี้คู่ที่ 8 ครับเกตาเฟ่เจอกับลาสพามัสคู่นี้ให้ต่อเกตาเฟ่ครับเกตาเฟ่นำก่อนแล้วไปโดนใบแดงครับสุดท้ายครับมันต้านไม่ไหวจริงๆครับแพ้ไป1ประตูต่อ3เสีย คู่สุดท้ายครับอินเตอร์มิลานเจอกับกายาลี่คู่นี้ครับกู้ชีพมาหน่อยครับคืนชีพมาหน่อยครับต่ออินเตอร์มิลานลูกครึ่งชนะ 3-1 กินเต็มพอดีคำครับวันนี้เอาใหม่ครับลุยกันใหม่ผลงานเมื่อวานต้องบอกว่าลุ่มๆดอนๆครับวันนี้ต้องเอาคืนให้ได้7คู่วันนี้เน้นๆไปเลยครับ คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างอตาลันตาพบกับโบโลญญ่าครับในฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี 17.30 น.ตามเวลาบ้านเราครับอตาลันตานัดล่าสุดแพ้ให้กับลาซิโอไป0ประตูต่อ1อันดับ 3 ของตารางคะแนน 31 นัด 58 คะแนนครับฝั่งโบโลญญ่าทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับนาโปลีเป็น 1-1 ตอนนี้อันดับ 4 ของตารางคะแนนครับ 31 นัด 57 คะแนนคู่นี้บอกเลยครับ ใกล้เคียงกันสุดๆครับไม่ว่าจะเป็นคะแนนและอันดับครับ เจอกันนัดล่าสุดคู่นี้เป็นโบโลญญ่าที่บุกไปชนะอตาลันตาได้0ประตูต่อ1ในฟุตบอลถ้วยครับ ส่วนวันนี้ราคาเปิดมาเป็นอตาลันตาเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้อยู่ที่2ลูกครึ่งครับอตาลันตาต้องบอกว่าฟอร์ม ตกครับน่าใจหายพอสมควรครับก่อนหน้านี้ครับพวกเขาครับ คั่วแชมป์ลุ้นแชมป์กันมาอยู่3ทีมครับ มีพวกเขาครับอตาลันตานาโปลีแล้วก็อินเตอร์มิลานจ่าฝูงตอนนี้ครับแต่เล่นไปเล่นมาทำไปทำมาครับฟอร์มช่วงหลังตกเลยครับตกเฉยเลยครับ ก็ต้องบอกตอนนี้พวกเขาก็แค่ประคับประคองตัวครับให้ติด1ใน4ครับเพื่อจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับเพราะตอนนี้ครับมันยังไม่แน่ไม่นอนครับเหมือนพวกเขาครับจะลอยลำครับน่าจะได้อันดับ3ครับแต่ฟอร์มช่วงหลังนะครับทำให้พวกเขาครับต้องมาดิ้นรนครับในการรักษาอันดับ3ไว้ให้ได้ครับเพราะทีมที่ตามมาข้างล่างครับ อย่างโบโลญญาที่เจอกันวันนี้ครับยูเวนตุสลาซิโอโรม่าฟิออเรนติน่าอย่างเงี้ยครับคะแนนมันห่างกันแค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นเองครับมันสามารถพลิกกันได้ทุกอาทิตย์นะครับทุกนัดเลยครับจึงจำเป็นครับวันนี้ต้องมีแต้มครับอย่างน้อยๆ1แต้มก็ยังดีครับหรือ3แต้มได้ก็ดีไปเลยครับฝั่งโบโลญญาครับช่วงนี้ต้องบอกว่าเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆครับ7นัดล่าสุดของพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับโบโลญญาชนะไปถึง6นัดเพิ่งจะมาสะดุดเสมอกับนาโปลีทีมที่กำลังลุ้นแชมป์ครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับ โอ้โห ทำไปทำมาครับโบโลญญาครับจากที่ต้นฤดูกาลครับกลางฤดูกาลยังอยู่อันดับโอ้โหกลางๆตาราง11 12นู่นเลยครับแต่ได้ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยครับทำให้คะแนนโอ้โหต้องบอกว่ากระโดดมาไกลจริงๆอะครับไม่ธรรมดาครับโบโลญญาช่วงหลังถือว่าเป็นทีมที่เหนียวแน่นเป็นทีมที่แพ้ยากทีมหนึ่งครับเป็นทีมที่เสียประตูยากด้วยครับคู่นี้ผมมองแล้วฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมค่อนข้างจะสวนทางกันยังไงก็ต้องเลือกทีมที่ฟอร์มกำลังดีอย่างโบโลญญาไว้ก่อนครับผมมองวันนี้อตาลันตาไม่ได้เด็ดขาดเหมือนช่วงที่กำลังพีคช่วงที่กำลังดีครับ วันนี้ ผมมองพวกเขาไม่สามารถชนะโบโลญญาได้ครับโบโลญญากำลังมาดีครับมันก็ไม่มีอะไรมากครับคู่นี้ครับเห็นครับฟอร์มค่อนข้างจะต่างกันก็เลือกทีมที่ฟอร์มดีอย่างโบโลญญาครับคู่นี้คู่แรกรองโบโลญญาที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่2ของวันนี้ครับยังอยู่ในอิตาลีครับเกาโชซิลิอาอิตาลีเป็นการเจอกันระหว่างฟิออเรนติน่าพบกับปาร์ม่าครับ2ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับฟิออเรนติน่านัดล่าสุดบุกไปเฉือนชนะ NK เซลเย่2-1ในคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ8ทีมสุดท้ายครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในส่วนของเกาโชซิลิอานัดล่าสุดบุกไปเสมอกับ AC มิลาน2-2ตอนนี้ พวกเขาอันดับ8ของตารางคะแนน31นัด52คะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างปาร์ม่ากันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับอินเตอร์มิลาน 2-2 ทำให้ตอนนี้16ของตารางคะแนน31นัด27คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดกินกันไม่ลงครับเสมอกันไป 1-1 วันนี้เตะกันที่บ้านของฟิออเรนติน่าเป็นฟิออครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับฟิออเรนติน่ากลับมาทำฟอร์มดีอีกแล้วครับท่าน โอ้โห ต้องบอกว่า 5 นัดล่าสุดของพวกเขาชนะไปถึง 4 นัดสะดุดเสมอแค่นัดเดียวครับ ต้องบอกว่าร้อนแรงทั้งในฟุตบอลถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกและในฟุตบอลลีกตอนนี้ครับ พวกเขายังมีลุ้นครับในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเพราะตามอันดับ 4 โบโลญญ่าอยู่แค่ 5 คะแนนเท่านั้นครับและบอลมันยังเหลืออีก 7 นัดนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีลุ้นถ้าฟอร์มแบบนี้ครับก็ได้ลุ้นไปปลายครับ พวกเขาต้องบอกว่าหลังๆมาเนี่ยฟิออเรนติน่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นพอสมควรนะครับ เป็นทีมที่เสียประตูยากและเป็นทีมที่แพ้ยากทีมหนึ่งแล้วครับตอนนี้ครับยิ่งเล่นยิ่งดีครับวันนี้เจอกับปาร์ม่าไม่มีอะไรมากพวกเขาต้อง3คะแนนเท่านั้นครับถึงแม้จะมีโปรแกรมรออยู่ในช่วงกลางสัปดาห์ครับแต่ก็ต้องเอาก่อนครับในฟุตบอลลีกครับเพื่อพื้นที่ฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าถ้าไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกอย่างน้อยๆไปยูโรปาลีกก็ยังดีครับฝั่งปาร์ม่าตอนนี้พวกเขา ยังคงต้องดิ้นรนหนีตกชั้นครับเพราะคะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่3คะแนนเท่านั้นเองครับฟอร์มของพวกเขาต้องบอกว่า ไม่ได้ดีและก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาเสมอไปถึง4นัดสะดุดแพ้1นัดครับก็ต้องบอกว่า ไม่แพ้ใครและก็ไม่ชนะใครครับหนักไปทางเสมอครับแต่แบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ดีเหมือนกันครับมันต้องมีชนะบ้างครับเป็นทีมที่ จะบอกว่าดีไหมมันก็ดีเป็นบางนั่นครับปาร์ม่าครับจะบอกว่าแย่ไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่พวกเขาไม่ค่อยมีมาตรฐานนะครับไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่คือจุดอ่อนของพวกเขาครับ คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่จำเป็นต้องเลือกทีมที่ฟอร์มกำลังดีไว้ก่อนครับอย่างฟิออเรนติน่าครับไม่มีเหตุผลอะไรครับที่จะต้องไปอยู่ปาร์ม่าครับไม่ไหวจริงๆครับฟอร์มแบบนี้ผมว่าน่าจะโดนฟิออเรนติน่าครับอย่างน้อยๆจัดไป1เม็ด1ตุงมีให้เห็นแน่นอนครับกับราคาครึ่งควบลูกผมมั่นใจยังไงก็เป็นฝั่งฟิออครับที่ดูดีมีกำไรครับคู่นี้ยืนพื้นครับฟิออกำลังฟอร์มดีครับต่อฟิออเรนติน่าที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่3ของวันนี้ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่นี้2ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับเวลากำลังดีเลยครับลิเวอร์พูลนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับฟูแล่ม 3-2 ตอนนี้ยังจ่าฝูงครับ31นัด73คะแนนฝั่งเวสต์แฮมทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับบอร์นมัธในบ้านไปครับ 2-2 ตอนนี้ อันดับ16ของตารางคะแนน31นัดที่ผ่านมา35คะแนนครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลที่บุกไปถล่มเวสต์แฮม5-0ราคาวันนี้เปิดมาเป็นลิเวอร์พูลเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครับลิเวอร์พูลครับต้องบอกว่าตั้งแต่โดนปารีสตกมาใน แชมเปี้ยนลีกหลังจากนั้นก็เป๋เลยครับโอ้โห โดยเฉพาะนัดที่ผ่านมาที่เจอกับฟูลแลมครับนำก่อนแท้ๆ 1-0 ครับ แต่โดนฟูลแลมครับโอ้โหยิงทีเดียว3ลูกรวดเลยครับพวกเขาไล่มาไม่ทันครับทำให้แพ้ 3-2 ไปก็ต้องบอกว่าผิดหวังพอสมควรครับนัดที่ผ่านมาครับอาจจะด้วยอาการเหนื่อยอาการล้าของนักเตะเห็นเลยครับลิเวอร์พูลนักเตะวิ่งกันไม่ค่อยออกเลยครับช่วงกลางเกมจนถึงช่วงท้ายเกมครับแต่วันนี้ครับพวกเขาได้พักมาต้องบอกว่าโอ้โหเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ นักเตะวันนี้น่าจะกระปรี้กระเปร่าน่าจะมีแรงวิ่งแล้วครับลิเวอร์พูลครับพวกเขาครับ ถึงแม้จะนำอาร์เซนอลตอนนี้ครับอยู่ถึง11แต้มแต่ก็ต้องบอกว่า ไม่ประมาทไว้ก่อนแล้วครับลิเวอร์พูลครับเพราะโปรแกรมครับพวกเขาจะต้องเจอกับอาร์เซนอลครับช่วงท้ายฤดูกาลด้วยครับคือถ้า เล่นแบบนี้ฟอร์มแบบนี้โหก็เหมือนไปให้โอกาสอาร์เซนอลครับก็ต้องตัดโอกาสของอาร์เซนอลด้วยการชนะ3คะแนนเท่านั้นครับวันนี้ครับแล้วเจอกับเวสต์แฮมที่ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ชนะใครด้วยครับ4นัดล่าสุดของพวกเขามีแต่แพ้กับเสมอครับไม่ชนะใครแล้ววันนี้ออกมาเล่นเป็นทีมเยือนด้วยและฟอร์มก็ไม่ค่อยดีด้วยครับเล่นเป็นทีมเยือนผมมองลิเวอร์พูลวันนี้ครับน่าจะจัดการเก็บงานของตัวเองได้ครับ3คะแนนครับไอราคาลูกครึ่งอ่ะผมมั่นใจไอ1-0 1 ตุงของลิเวอร์พูลมีให้เห็นแน่นอนถ้าใช้โอกาสไม่เปลืองครับแล้วลิเวอร์พูลวันนี้มีข่าวดีตรงที่โมซาลาห์และก็เวอร์จิลฟานไดครับ2ตัวผู้เล่นสำคัญต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไปแล้วขยายสัญญาไปเรียบร้อยถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนบอลแล้วก็แน่นอนครับเพื่อนร่วมทีม แฮปปี้แน่นอนครับ2คนนี้ต่อสัญญาครับ วันนี้ครับลิเวอร์พูลจะฉลองสัญญาใหม่ของโมซาลาห์และเวอร์จิลฟันไดให้กับแฟนบอลแน่นอนครับวันนี้ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าฆ่าลูกเดียวครับฟอร์มช่วงหลังที่เจอกับเวสต์แฮมก็ต้องบอกว่าเป็นลิเวอร์พูลที่ขี่เวสต์แฮมอยู่ฝั่งเดียวตลอดเลยครับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับขอให้ลูกแรกของลิเวอร์พูลมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมครับแล้วลูก2ลูก3ของพวกเขาจะตามมาเองครับวันนี้ขอให้ เป็นวันของลิเวอร์พูลครับมั่นใจครับลิเวอร์พูล3คะแนนเราไปลุ้นกัน ราคาลูกครึ่งครับลุ้นไป2กันยาวๆครับไม่มีอะไรมากครับคู่นี้ต่อลิเวอร์พูลลูกครึ่งครับ คู่ที่4ของวันนี้ครับยังอยู่ในอังกฤษครับพรีเมียร์ลีกครับวูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์2ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับวูฟนัดล่าสุดบุกไปชนะอิปสวิช2-1ตอนนี้พวกเขาอันดับ17ของตารางคะแนน31นัดที่ผ่านมา32คะแนนฝั่งสเปอร์ทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับไอทันแฟรงก์เฟิร์ตไป 1-1 ในยูโรปาลีกในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 3-1 ตอนนี้พวกเขาอันดับ14ครับ31นัด37คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 2-2 ครับที่บ้านของสเปอร์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นวูล์ฟแฮมป์ตันเจ้าบ้านต่อปอปาราคาสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ วูฟช่วงหลังต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดีขึ้นครับพวกเขาครับก่อนหน้านี้ครับหลายคนครับกังวลว่าจะตกชั้นหรือเปล่าแต่ตัวผมมองแล้วฤดูกาลนี้ของพวกเขาน่าจะสบายสบายแล้วครับเพราะคะแนนห่างจากโซนตกชั้นถึง12คะแนนครับ เซาท์แฮมป์ตันก็ตกไปแล้วครับคงจะเป็นเลสเตอร์และอิปสวิชนะครับที่ยังคงต้องตามไปครับพวกเขาน่าจะรอดครับฤดูกาลนี้ฟอร์มช่วงหลังดี ถือว่าดีเลยครับไม่ธรรมดา3นัดล่าสุดในฟุตบอลลีก โอ้โหกดคู่แข่งชนะคู่แข่งได้หมดเลยแล้วก็กินราคาทั้ง3นัดด้วยครับ ฝั่งสเปอร์ฤดูกาลนี้ไม่มีอะไรนอกจากยูโรปาลีกแล้วครับถ้าพวกเขาอยากจะไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าก็ต้องเอาแชมป์ให้ได้แล้วนัดล่าสุดครับดันทำได้แค่เสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตครับโอ้โห งานหยาบครับกลางสัปดาห์นี้ต้องไปเยือนเยอรมันครับต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับวิธีลัดทางลัดที่จะไปแชมเปี้ยนลีกคือแชมป์รายการนี้อย่างเดียวครับยูโรปาลีกพวกเขา คงจะเก็บตัวคงจะไปเน้นตรงนั้นมากกว่าครับวันนี้พวกเขาอาจจะ ไม่ค่อย เน้นเท่าไหร่ครับผมมองดูครับ น่าจะปล่อยๆครับน่าจะกังวลเหมือนกันครับกลัว มีผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ ผมมองแล้วน่าจะเป็นโอกาสของวูฟที่จะเก็บ3คะแนนเก็บชัยชนะได้ครับสเปอร์เหมือนปล่อยๆนะนัดนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นครับถ้าผมเป็น กุนซือครับหรือเป็นนักเตะของสเปอร์ครับผมก็คงจะเล่นประคับประคองตัวเองครับนัดนี้ก็คงเต็มที่แล้วครับแต่คงไม่ไปหวังไม่ไปอะไรมากครับคือก็ เล่นๆไปอย่างนั้นครับเล่นตามแผนที่โค้ชวางไว้ครับก็คือจังหวะ 50-50 พวกเขาน่าจะเบาๆน่าจะ save ตัวเองน่าจะเบรกตัวเองครับคู่นี้ผมมองแล้ว วูฟแฮมตันกำลังดีครับสเปอร์ไม่ได้หวังอะไรกับในพรีเมียร์ลีกแล้วฤดูกาลนี้เป็นโอกาสดีครับที่วูฟแฮมตันเล่นในบ้านของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองและก็ฟอร์มดีด้วยยังไงก็ต้องเลือกอยู่วูฟแฮมตันครับกับปอปาของพวกเขาถ้ายิงไม่ได้เต็มที่ก็เสียครึ่งนึงครับไม่ได้เสียเต็มครับแต่มองแล้วโอกาสเป็นไปได้ยากครับเพราะพวกเขากำลังดีครับเจอกับใครก็ชนะมาตลอดครับช่วงหลังกินราคาตลอดวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งนัดครับที่วูฟแฮมตันที่ตัวผมมั่นใจว่าจะกินราคาอีกหนึ่งนัดครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อวูฟแฮมตันที่ราคาปอปาครับ คู่ที่5ของวันนี้ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับนิวคาสเซิลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับนิวคาสเซิลเจ้าบ้านวันนี้นัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปถล่มเลสเตอร์ 3-0 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 5 ของตารางคะแนน 30 นัด 53 คะแนนฝั่งทีมเยือนอย่างแมนยูกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาไปเยือนลียงครับในยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกเสมอมา 2-2 ในส่วนของพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเสมอกับแมนซิตี้ 0-0 ครับตอนนี้อันดับ 13 ของตารางคะแนน 31 นัด 38 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นนิวคาสเซิลที่บุกไปชนะแมนยูได้ 2-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นนิวคาสเซิลเจ้าบ้านครึ่งควบลูกครับต่อด้วยราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูก3เม็ดถ้วนๆครับ นิวคาสเซิลครับหลังจากที่ได้แชมป์คาราบาวครับตอนนี้พวกเขาก็ไล่ล่า พื้นที่ฟุตบอลยุโรปครับแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าอังกฤษครับมีข่าวดีครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้าครับจะได้ไป5ทีมแล้วตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ5ด้วยครับคือถ้าจบ ติด1ใน 5 คือได้ไปแน่นอนนะครับแล้วตอนนี้พวกเขาโอกาสดีด้วยครับแข่งน้อยกว่าเพื่อนด้วยครับในโซนที่แย่งแชมเปี้ยนลีกด้วยกันเนี่ยครับ แล้วคะแนน เท่ากับเชลซีอันดับ4ด้วยครับห่างจากนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ3อยู่แค่4คะแนนถ้าวันนี้ชนะได้ครับจะลดเหลือ1คะแนนนะครับแล้วตัวเองแข่งน้อยกว่าโอ้โหต้องบอกว่ากำลังดีเลยครับนิวคาสเซิลหลังจากที่ชนะลิเวอร์พูลมาได้ใน ฟุตบอลคาราบาวครับโอ้โหหลังจากนั้นพวกเขาฟาดเรียบเลยครับกินราคาแทบจะทุกนัดหลังจากนั้นเลยครับฟอร์มกำลังดีต่อเนื่องครับนักเตะกำลังเล่นด้วยความมั่นใจเลยครับต่างจากแมนยูครับ อย่างนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนจะชนะแล้วครับแต่พวกเขามาโดนยิงนาทีบาปอีกแล้วครับผู้รักษาประตูอังเดโอนาน่าครับคนดีคนเดิมครับเจ้าดีเจ้าเก่าครับโอ้โหสร้างงานให้เพื่อนอีกแล้วครับ แมนยูครับเล่นดีจริงครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่มักจะเสียประตูเพราะความ ทะเลอะทะล่าของนักเตะบางคนอย่างเงี้ยครับ เสียเพราะ ส่วนบุคคลทั้งนั้นครับไอ้เล่นดีเล่นเป็นระบบดีขึ้นครับรูเบนอโมริมถือว่า ทำทีมได้ดีนะครับแต่อย่างว่าแหละครับมันฟุตบอลครับมันเล่นกันทั้งทีมถ้าพลาดหนึ่งคนปุ๊บก็เสียประตูก็ช่วยไม่ได้ครับก็ซวยไปครับวันนี้แมนยูครับพวกเขา ในลีกมันไม่มีลุ้นอะไรแล้วพวกเขาต้องไปลุ้นต้องไปหนักไปเน้นในยูโรป้าลีกครับให้ได้แชมป์ครับถึงจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าคือเป้าหมายของพวกเขาครับตัวผมมองนะ น่าจะปล่อยอ่ะมันจะคล้ายๆกับสเปอร์คู่เมื่อกี้เลยครับเหมือน คือ ลงไปเล่นจริงจังแน่นอนครับแต่ คือยังไงอ่ะเขาเรียกว่าเป้าหมายที่ลงไปเล่นครับมันต่างกันนะครับคือนักเตะก็ อยากจะ ไปหนักไปเน้นในยูโรป้าลีกกลางสัปดาห์ที่จะถึงครับคือจังหวะถึงลูกถึงคนจังหวะ 50-50 ก็ควรก็น่าจะมียั้งบ้างนะครับคือกลัวเหมือนกันครับกลัวนักเตะจะเจ็บไปกลางสัปดาห์ครับ วันนี้ครับผมมองแล้วจะแมนยูจะยังไงก็ช่างครับโหแต่นิวคาสเซิลมัน สุดๆจริงๆครับชั่วโมงนี้เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับเล่นกันด้วยความมั่นใจวันนี้จะเป็นอีกนัดหนึ่งที่นิวคาสเซิล เล่นได้ดีครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองด้วยครับเล่นในบ้านของตัวเองมันไม่มีอะไรมากครับนิวคาสเซิลนะครับไม่ว่าจะเจอกับทีมเล็กทีมใหญ่ชั่วโมงนี้พวกเขาตบหมดครับ ชั่วโมงนี้ยังไงก็ต้องสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อนิวคาสเซิลเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับเหนือกว่าเห็นครับ คู่ที่ 6 ของวันนี้ครับเรามาที่อิตาลีกันอีกครั้งหนึ่งครับเป็นการเจอกันระหว่างลาซิโอพบกับโรม่าคู่นี้ ตี 1:45 ตามเวลาบ้านเราครับลาซิโอเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับโบโดกิม 2-0 ในยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกในส่วนของเกาโชครับนัดล่าสุดบุกไปชนะอตาลันต้า 1-0 ตอนนี้ ลาซิโอพวกเขาอันดับ 6 ของตารางคะแนน 31 นัดที่ผ่านมา 55 คะแนนฝั่งโรม่าทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับยูเวนตุสไป1-1 ตอนนี้อันดับ 7 ของตารางคะแนน 31 นัด 53 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด เป็นโรม่าครับที่ชนะลาซิโอไป 2-0 ราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอโรม่าราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้ ดาร์บี้แมตช์กรุงโรมครับมันแน่นอนครับลาซิโอครับต้องบอกว่าเสียหายพอสมควรครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาไปแพ้ให้กับโบโดกิมครับโดนยิงครึ่งหลัง 2 เม็ดเลยครับ มีงานหนักมีการบ้านให้ทำครับกลางสัปดาห์ที่จะถึงครับคือเปิดบ้านต้อนรับโบโดกิมครับ โอ้โหแล้วฟอร์มอย่างนี้มาเจอกับ โรม่าที่ฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่าดีขึ้นโอ้โหสุดๆเหลือเกินครับโดยเฉพาะในเกาโชนะครับโอ้โห สุดจริงๆครับช่วงหลังเนี่ยครับชนะโอ้หนักไปทางชนะเยอะมากครับในฟุตบอลลีกครับถึงแม้พวกเขาจะตกรอบไปแล้วครับยูโรปาลีกแต่ก็มันเน้นในลีกเนี่ยครับเพราะตอนนี้ทั้ง2ทีมมันแข่งกันโดยตรงเลยครับคือพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับ พวกเขาห่างจากอันดับ4อย่างโบโลญญ่าแค่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นเองครับแล้วบอลมันเหลืออีก7นัดนะครับโอ้โหมันยังได้ลุ้นนะครับ เอากันตามตรงคู่นี้ครับดาร์บี้แมตช์มันไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับถึงแม้ฟอร์มของทั้ง2ทีมครับจะเป็นยังไงครับแต่เวลามาเจอกันคู่นี้จะมันตลอดนะครับเพื่อนบ้านกันนะครับ ลาซิโอครับ ผมมองพวกเขาครับ ยังติดห่วงยังติดหวังในยูโรปาลีกครับกลางสัปดาห์ที่จะถึงครับเหมือนสมาธิพวกเขาจะโฟกัสไปตรงนั้นมากกว่าครับแต่ในฟุตบอล ลีกก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันนะครับก็คะแนนก็ยังเกาะกลุ่มโซนแชมเปี้ยนลีกอยู่ครับ แต่ด้วยความเหนื่อยด้วยความล้าครับที่โปรแกรมมันเยอะเหลือเกินครับลาซิโอพักหลังๆผมเห็นเลยครับช่วงครึ่งหลังอะลาซิโอจะเร่งไม่ขึ้นตลอดเลยครับมักจะเสียประตูช่วงนี้ตลอดเลยครับช่วงครึ่งหลังนะครับโรม่าครับ ไม่มีโปรแกรมอะไรให้ต้องห่วงแล้วครับมีแต่ เกาโชนะครับมีแต่บอลลีกนะครับที่ให้พวกเขาอัดได้เต็มที่อัดได้เต็มร้อยทุกสัปดาห์ครับที่จะจนจบเนี่ยครับ คู่นี้ผมมองแล้ว โรม่าดูดีกว่าครับฟอร์มการเล่นอะไรก็ดีกว่าแล้วราคาก็มาแปลกๆด้วยครับมาเสมอที่โรม่าอย่างเงี้ยครับโอ้โหราคามันต้องเปิดมาที่เจ้าบ้านครับแต่ดันมาเสมอทีมเยือนแบบนี้โอ้โหมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนครับราคาเปิดมาแบบนี้ครับแปลกตั้งแต่ราคาแล้วครับ แล้วฟอร์มการเล่นของโรม่าแบบนี้ด้วยครับไม่แพ้คือไม่เสียครับวันนี้ครับโรม่าเสมอก็เจ้ากันไปยกกันไปครับแต่ฝั่งที่จะมีสิทธิชนะผมมองนะฟอร์มแบบนี้ยังไงก็ต้องชี้ไปโรม่าครับโรม่าของคานิโอรานิเอลี่ครับวันนี้จะได้ลูกสด ได้ลูกฟิตกว่าครับผมมองแล้วท้ายเกมโรม่าน่าจะเฉือนได้ครับคู่นี้ยืนพื้นเหมือไหนเหมือกันเหมือโรม่าครับ เรามาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับคู่ที่7ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเบนฟิก้าพบกับอารัวก้าในฟุตบอลซูเปอร์ลีกของโปรตุเกสเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเราครับเบนฟิก้าเจ้าบ้านวันนี้ครับนัดล่าสุดของพวกเขา ถล่ม ทีเซนเซไป 5 ประตูต่อ 0 ในฟุตบอลถ้วยของโปรตุเกสในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดบุกไปถล่มปอร์โต้ 4 ประตูต่อ 1 ตอนนี้พวกเขารั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนครับ 28 นัด 68 คะแนนฝั่งอารัวก้าทีมเยือนกันบ้าง นัดล่าสุดของพวกเขาเล่นในบ้านแพ้ให้กับฟามาริเกาไป 1 ประตูต่อ 2 พวกเขาอันดับ 11 ของตารางคะแนน 28 นัด 29 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเบนฟิก้าที่ชนะไป 2-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเบนฟิก้าเจ้าบ้านครับต่อที่ราคา 2 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับเบนฟิก้าครับตอนนี้ต้องบอกว่า โหดจริงๆครับโอ้โหยิงแต่ละนัดครับไม่ต่ำกว่า 3 เม็ดนะครับโอ้โห พวกเขาครับตั้งแต่ตกรอบแชมเปี้ยนลีกมาครับที่แพ้ให้กับบาร์เซโลนาไปครับเหมือนอัดอั้นนะครับโอ้โหเจอกับคู่แข่งเจอกับใครถล่มเละถล่มยับตลอดเลยครับอย่างนัดล่าสุดก็ตบทีมที่ต่ำชั้นกว่าไปถึง 5 เม็ดนะครับโอ้โหวันนั้นต่อไป 3 ลูกซัดไปถึง 5 เม็ดครับวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองพวกเขาตอนนี้ครับตำแหน่งจ่าฝูงครับ เป็นโอกาสดีที่วันนี้ครับจะยืดคะแนนห่างจากสปอร์ติ้งลิสบอนที่นัดล่าสุดไปสะดุดให้พวกเขามาครับทำให้พวกเขาแซงเป็นจ่าฝูงได้ครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับพวกเขาเบนฟิก้าครับเหลือแต่ฟุตบอลลีกกับฟุตบอลถ้วยนะครับคือหนักๆครับคือมันเน้นในลีกแน่นอนครับคือยังไงต้องเป็นแชมป์ให้ได้ครับมาถึงจุดนี้แล้วครับบอล 34 นัดครับตอนนี้ 28 นัดเหลืออีก 6 นัดเท่านั้นเองครับถ้าพวกเขาฟอร์มแบบนี้ยังไงก็แชมป์มาครับอารัวก้าวันนี้ครับคงไม่ระแคะระคายอะไร เบนฟิก้าครับคงทำอะไรเบนฟิก้าไม่ได้ครับพวกเขาฟอร์มไม่ดีครับช่วงหลังครับ มีแพ้มีชนะปะปนกันไปครับแต่ส่วนมากจะหนักไปทางแพ้ครับตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะคะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่6คะแนนเท่านั้นเองครับแต่ก็ ไม่น่าจะมีอะไรมากพวกเขาไม่น่าจะตกครับฟอร์ม ของพวกเขาน่าจะประคับประคองตัวเองครับให้รอดตกชั้นได้ครับวันนี้เอาโฟกัสไปที่เบนฟิก้าเลยครับ จะต่อกี่ลูกครับจะเป็น2ลูกครึ่งก็ต้องต่อครับวันนี้เปิดมา2ลูกยังไงก็ต้องต่อเบนฟิก้าฟอร์มแบบนี้จะไปลองอารัวก้าไม่ไหวครับแพงแค่ไหนครับก็ต้องไปครับฟอร์มอย่างนี้ครับ แล้วเล่นในบ้านของตัวเองด้วยครับขึ้นชื่ออยู่แล้วครับเล่นในบ้านของตัวเองครับโอ้โหไม่ว่าจะเจอทีมไหนพวกเขาไล่ยิงเละตลอดครับ คู่นี้ผมมองครับจะเป็นอีกนัดหนึ่งที่เบนฟิก้าทำฟอร์มได้ดีและก็ จบด้วยผลชนะที่สวยงามของพวกเขาครับอารัวก้าไม่มีอะไรดีจริงๆที่จะบุกมาเก็บแต้มจากเบนฟิก้าครับขึ้นอยู่ที่พวกเขาครับถ้าพวกเขาเล่นได้เหมือนนัดที่ผ่านมาได้เหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับยังไงก็ถล่มครับวันนี้มองแล้วเบนฟิก้าขาดแน่นอนครับวันนี้ยังไงก็ขาดครับคู่นี้ต่อไปเลยครับต่อเบนฟิก้าที่ราคา2ลูกครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับฟุตบอลของผมวันนี้7คู่ครับก็ต้องบอกว่า น่ารักน่าลุ้นครับฟุตบอลวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นโซนลุ้นแชมป์หรือโซนฟุตบอลยุโรปนะครับโอ้โหโคตรมันเลยครับโดยเฉพาะเกาโชซีอาอิตาลีครับวันนี้ 7 คู่มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยครับคู่แรกอตาลันต้าเจอกับโบโลญญ่าคู่นี้รองโบโลญญ่าทีมเยือนครึ่งควบลูกครับคู่ที่2ฟิออเรนติน่าเจอกับปาร์ม่าคู่นี้ต่อฟิออเรนติน่าเจ้าบ้านครึ่งควบลูกครับคู่ที่3ลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมคู่นี้ต่อลิเวอร์พูลเจ้าบ้านลูกครึ่งครับคู่ที่4วูฟเจอกับสเปอร์คู่นี้ให้ต่อวูฟเจ้าบ้านครับที่ปอปาคู่ที่5นิวคาสเซิลเจอกับแมนยูครับคู่นี้ต่อสาลิกาดงนิวคาสเซิลครึ่งควบลูกครับคู่ที่6ลาซิโอเจอกับโรม่าดาร์บี้แมตช์กรุงโรมคู่นี้ไปที่ราคาเสมอโรม่าครับคู่ที่7คู่สุดท้ายเบนฟิก้าเจอกับอารัวก้าคู่นี้ต่อเบนฟิก้าเจ้าบ้านที่ราคา2ลูกครับ ส่วนตัว1ดาววันนี้ตัวผมจัดให้ครับ3คู่เน้นๆไปเลยครับตัวแรกให้ไปเลยครับฟิออต่อครึ่งควบลูกตัวที่2ครับต่อนิวคาสเซิลครึ่งควบลูกครับตัวที่3ต่อเบนฟิก้าครับส่วนตัว3ดาววันนี้ครับจัดไปเลยครับหงแดงลิเวอร์พูลผมมองแล้ววันนี้พวกเขาเฉิดฉายแน่นอนครับหลังจากที่ได้พักได้ผ่อนครับผู้เล่นของลิเวอร์พูลครับน่าจะกระปี้กระเป๋าน่าจะกลับมาเป็น ทีมเดิมที่ไล่อัดไล่ยำคู่แข่ง แน่นอนครับวันนี้ครับผมมองแล้วลิเวอร์พูลครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะเก็บชัยชนะและเก็บผลงานได้ตามเป้าของพวกเขา3ดาววันนี้จึงยกให้ลิเวอร์พูลครับหงแดงลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ ยังไงก็ถล่มครับวันนี้ อย่างว่าครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร 100% ครับแต่3ดาวครับบอกเลยครับลิเวอร์พูลเอาแน่นอนครับวันนี้ครับก่อนจากกันครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2 2เกมครับ